สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเน้นกี่คุณอยากไยังยากยากกิอิโมะอิโมสมัยโมะสะมยไทยไทยว่านี่ยมันเผาเ่ยมันญี่ปุ่นนะเพราะเลยี่ปุนาะก o so 日本の奈良型ね奈良すごい美味そうなの江戸茨城県のねうんううんすごい美味そうなの江戸บ城県のねうんうんうん

日本製だから <laughs> 日本, <laughs> 日本,日本から日本産だね。うん、<laughs> 日本の,の、ま、<laughs> い甘く甘い。ああ、すごい。甘、ま、い、ね。 好きな人好きかな。好きだよ。最近なんか多いな。なんだこれ。なめかた。感謝、うん。な<賞>めかた感謝の皆さん。タイに届いてますよ。うん、<laughs> 美味しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。<laughs> 美味しい。幸せ。ね、うん。 คนญี่ปุ่นบอกว่าถ้ากินมากๆแล้วจะผายดมเยอะๆ <laughs> จริงไหมครับ <laughs> คนญี่ปุ่นสองคนบอกใช่ไหมม่ี่่นไ่นะแี่ผีเดือดเดี๋ยวช่นกินับเบีร์そうだนี

สวัสด oh, kind of ีคร uh, ับ